สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าถาก็จะมาทอดกุ้งเชียงนะคะ นี่ป้าถาทอดกุ้งเชียง ทอดน้ำนะคะทุกคน ลองดูนะคะ เพราะกุ้งเชียงมันเป็นมันอยู่แล้ว เราก็มาทอดน้ำก็เหมือนกับต้มอ่ะ แต่ว่าเราต้องทำให้แห้ง ทอดให้แห้งเลย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันในไอ้มันจะนุ่มด้วยนะ มันจะนุ่มด้วย สายสุขภาพดูทำตามได้นะคะ เปิดไฟอ่อนๆ จะเรียกว่าต้มก็ได้นะทุกคน แต่แต่ภาษาเรียกว่าทอดน้ำ เพราะว่าเราทอดเนี่ยน้ำมันกุ้งเชียงมันจะมีมันเยอะอยู่แล้วไง พอเราทอดลงไป น้ำมันมันก็จะออก แล้วก็คั่วให้แห้ง มันก็สุกนะคะ นะคะถ้ามันยังไม่สุกมันยังไม่พองเราก็เอาน้ำใส่ได้นะ เนี่ยน้ำมันมันก็จะออกเลยนะเพราะว่าพวกนี้เขาทำมาจากหมูมันมันจะเยอะอยู่แล้วเนาะ เติมน้ำนิดนึงอร่อยนะทุกคนทำเสร็จแล้วมันก็อร่อยเหมือนเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมกับเราทอดน้ำมันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันจะนิ่มกว่า ถ้าเราทอดน้ำมันมันจะแข็ง แล้วเราก็แนวสุขภาพช่วยใช่ไหม เราก็จะได้รักษาสุขภาพไปด้วยกินอาหารได้หลากหลาย โดยที่เราก็ไม่ต้องคุมอะไรมากมาย อืมเห็นไหมคะ น้ำมันมันก็จะออกในตัว แต่โดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำมันลงไป นี่ค่ะ มันสุกแล้วนะสุกแล้ว แล้วก็ขึ้นได้เลย แล้วเราก็เอาน้ำใส่ใหม่ ใส่หมดเลยคราวนี้ มันเหมือนกับเราต้มนั่นแหละแต่ว่าเราต้องทอดให้แห้ง ถ้าเราทำไม่แห้ง น้ำมันจะอยู่ในในกุ้งเชียงใช่ไหมเราก็ต้องทำให้แห้งเลย วันนี้น้ำน่าจะเยอะ เดี๋ยวพอมันจะสุกเดี๋ยวป้าถาจะเอาในนู้นลงมารวมอีกทีหนึ่ง สายสุขภาพสาย ผู้สูงอายุอย่างพวกเราเนาะ อย่างผู้สูงอายุอย่างป้าถาก็ต้องอ่าอ่าอะไรเรียกอะไรนะ ดูแลสุขภาพ ถึงจะใช้น้ำมันรำข้าวแต่ว่า มันก็คือน้ำมันอะนะ เราก็หาวิธีทำของเราโดยที่ เราใช้วิธีต้ม แล้วก็คั่วจนแห้งโอ้ยครั้ง น้ำมันจะเยอะในน้ำจะเยอะไปละมั้ง แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆให้มันเดือดไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะไอ้นี่ด้วยนะมันก็จะนิ่มเลยนะถ้าเราทอดบางทีเราแข็งไงเรากินไม่ค่อยได้ใช่ไหม แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้มันสุกแล้วเดี๋ยวเอาบะหมี่นุ่มลงมามาคั่วด้วยกัน ป้าถาก็จะเอาแนวสุขภาพทำอาหารเพื่อแนวสุขภาพมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะทุกคน โดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงมากเพราะเรากินกุ้งเชียงนี่เราก็เสี่ยงอยู่แล้วนะ มันเป็นอาหารที่เราก็ เสี่ยงอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปทอดน้ำมันมันก็ยิ่งเสี่ยงมากกว่าเดิมเนาะ เราก็หลีกเลี่ยงการทำอาหาร โดยที่เราไม่ ลดให้มันลดน้อยลง ให้มันลดน้อยลง แต่รสชาติมันอยู่เหมือนเดิมนะ ใครที่สนใจลองทำดูนะ ลองทำดู เนี่ยสีมันจะสวย มันจะมัน แต่มันมันโดยที่ไม่ต้องใช้งาไอ้ไม่ต้องใช้น้ำมัน เราก็ดูเอานะคะทุกคนว่าเราชอบประมาณไหนแต่ป้าถาชอบนิ่มๆป้าถาจะทำนิ่มๆป้าถาต้องรักษาเหงือกด้วยไง กินแข็งไม่ได้ ถ้าเราทอดใช่ไหม มันจะแห้งลงใช่ไหมล่ะ มันจะแห้งลงเพราะมันเอาน้ำมันออกใช่ป่ะ แต่นี้พอเราเอามาทอดน้ำน้ำอย่างเงี้ย อ่า น้ำมันมันจะออกมา แต่น้ำมันก็เข้าไปทำให้นิ่มขึ้น มันจะไม่แห้งออกมาเลย เราดูเราสังเกตเราเองนะทุกคนว่า เราเอาประมาณไหน ป้าถาใช้น้ำทีละน้อยเพราะว่าป้าถาจะดูที่เนื้อมันไง ป้าถาจะดูที่เนื้อมัน แต่ถ้าใครใครคิดว่าทำทีเดียวเลย ใจร้อนก็ทำไปเลยนะ แต่ว่าถาจะใจเย็นทำใจเย็น เนี่ยหนังมันเริ่มเปื่อยแล้ว หนังมันจะเปื่อย กุ้งเชียงมันจะมีหนังใช่ไหมคะเนี่ย เราก็ทำให้หนังมันเปื่อย แห้งแล้ว ตอนนี้น่าใช้ได้แล้ว นี่เราก็คั่วให้แห้งเลย นี่นะคะ ทอดน้ำของป้าถา พอน้ำมันแห้งแล้วก็ เอลดไฟให้มันอ่อนลง เพื่อให้มันรีดน้ำมันออก นะคะ แห้งแล้ว เสร็จแล้วนะทุกคน ทอด ทอดกุ้งเชียงป้าถาก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน น่ากินไหม สีสวยเชียว ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ แล้วเขาก็พบกับป้าถาในคลิปหน้านะคะ ว่าป้าถาจะมาทำอะไรให้ดูอีก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย